วันที่ 23 และ 24 สิงหาคม 2564 สาขาอุตสาหกรรมเกษตร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พิษณุโลก จัดกิจกรรมการทดสอบการยอมรับของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์จากผลงานวิจัย โดยมีผลิตภัณฑ์จำนวน 7 ผลิตภัณฑ์ ได้แก่ น้ำผลไม้เมลอนพร้อมดื่ม ผงหมักปลาส้ม น้ำปรุงรสพร้อมใช้จากหญ้าหวาน เยลลี่ทุเรียน แหนมเห็ดกิมจิ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากน้ำมะม่วง และชาใบข้าวอ่อน ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนโครงการวิจัย จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ จัดขึ้น ณ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซา พิษณุโลก กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การชิมฟรีผลิตภัณฑ์จากผลงานวิจัย พร้อมได้รับของที่ระลึก นิทรรศการการแสดงผลงานเชิงพาณิชย์ของกลุ่มผู้ประกอบการในเครือข่าย การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากงานฟาร์มของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พิษณุโลก ประกอบด้วย เมลอน ไข่ไก่ปลอดภัย กุนเชียง หมูแดดเดียว ลอดช่องกึ่งสำเร็จรูป และคุกกี้ เป็นต้น นิทรรศการให้ความรู้จากคณาจารย์และนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร นิทรรศการแนะนำหลักสูตรของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร และการจัดแสดงนิทรรศการแนะนำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พิษณุโลก